คนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ ทำ vlog นะคะไปเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งก็คือแบบ รถติดมากเลยนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงรถเลยนะคะ แล้วก็นั่งแก๊ปนะคะ ทุกคน แต่ซึ่งร้อนนะคะ ใส่แมสไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นี่นะคะก็คือด้วยความที่อยู่บน Grab นะคะ ทุกคนก็คือเราไม่สามารถที่จะพูดได้ แล้วก็ Grab แล้วนะคะรถก็มาตาม
ตอนนี้นะคะเรากำลังถึงที่เรียนแล้วก็เอากระเป๋าเข้ามาเก็บไว้ ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าโรงเรียนดารา ซึ่ง จะเดินไปซื้อของกินกันนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่น
เขาไม่ได้จ่ายก็พูดชื่อไปอย่างนั้นนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเว้ย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กันที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็
ก็คือเวลาเรียนสามสิบแปดแล้ว
เราก็กำลังจะมา <laughs> เราก็กำลังรออุดนะคะ ซึ่งเราก็มาสาย
เรียนเรียนห้าครึ่ง
เออเรียนห้าครึ่งตอนนี้ late มาประมาณแปดนาทีแล้ว
จะสิบนาที
แต่นั่นแหละค่ะ เพื่อความอยู่ท้องนะคะ ต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ก็คือบรรยากาศการเรียนนะคะ เราก็เรียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาทำ Vlog แนวนี้ให้ดูแบบบ่อยๆกันเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าว่างแบบที่จะตัดต่ออะไรอย่างนี้นะ เราจะแบบทำให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย